ลูกเบื้องหลานมาให้กำลังอกกำลังใจ ฮอดปีฮอดย่ามมาแล้วก็ถือโอกาสมาเที่ยวงานทงน้ำ สมัยแต่ก่อนน้องงานทงเริ่มมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยเป็นต้นมานี่ เขาเจ้าสิเก็บดิเก็บค่าผ่านประตูสามบาท เก็บก็หาละโดนเติบมาหลายปีมากก็เก็บห้าบาทต่อไปนี่เก็บสิบบาทต่อไปนี่เก็บทั้งกลางเว้นกลางคืนแต่ก่อน พ่อใหญ่สายศิษย์พ่อนแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดมา แต่ว่าตั้งแต่กี้นี่มันสิมีน้องงานบ่อื่นบ่อยากที่พ่อใหญ่เสริมมีหมอลำก่อนมีหมอลำมูมีหมอลำตัดภาพยนตร์นี่อยู่ทุกมุมทุกแก่อีเกก็มีหมอลำมูก็มี พ่อใหญ่สายศิษย์พ่อนแก้วแล้วละว่าบ่ต้องเก็บเงินบัดนี้ เออบ่ต้องเก็บ เขามาบังรถกลางเว้นกลางคืนฟรีหมดเป็นว่าตั้งแต่ไม่นั่นว่า เขาเจ้าเลยขายธงสีเมืองอะนะ เออผู้ใดมีเงินมาประมูลกันปีนี้ผู้นั้นได้ปีนั้นผู้นั้นได้ผู้บ่มีเงินกันนั่งเบิ่ง มาประมูลกันเป็นหลายๆล้านนะครับพวกเขาก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งฟรีหมอลำนี่ก็เลยถือโอกาสมาลำฟรี ถือว่าบุญบ้านเจ้าของซะนะแม่นบ่ว่างได้ก็ใส่ <laughs> อีไรหมอยหยังก็
เอามันหลายมันหลาย
ว่า โอ้ยมาเอาละเป่าแคน ได้จะพอลูกไปมารับผู้ยิ่งแฉห้องรับจะไปบัดนี้ ไม่ไหม <laughs>
เรียนเชิญคุณแม่นายกขึ้นมาเป็นครูประกบครับผม มา <laughs> มามาฟ้อนหาหมอลำสังวานข้าวเดียวนี่
ขอโทษนะพญายุน ผมเห็นเจ้าไปล่ำเนี่ยว่าเอาเมีย เอาเมียหลายๆคนเนี่ย มันเป็นยังไงไหนบอกให้ผมฟังในอยได้บ่นี่เด้อ
เอาล่ะเห็นไอ้อ่อนนอนเอ้ยแก้มดองอ่อนนอนไม่ไม่เอ้ยแก้มดองไม่ไม่ ระบายยันชั้นไล่อบไล่มาท่าบัดของกลิ่นนั่งมาละมันเมื่อยมันโน ลงมอยมอย โอ้ละนอ นวลเอ๋ย อันนี้เก่งมากว่าสิว่าขึ้นมา สิคันผู้ใดขันล้ำห้อนของทุ่มชีวิตผู้ล้ำมานะมองสุดท้ายนะ ส่วนมากเรามาล้ำผู้ละก่อนขอรอแค่แหละคาคืบต้นนี้ ว่ามาเคี่ยงหูเคี่ยงตา ล้ำ <laughs> โอ้ยพูดเผาว่าสิฟังเล็กน้อยมวนมวนนะเสน่ห์นี่ เอามาเห็นสาวผู้งามซื้อไหนก็ลาเจ้า หมอลำหยังนี่ นะ โอ้หมอลำเสงียมเสงียมเจียมตน กิริยามารยาทเสงียม ค่อยๆไปค่อยๆมา จะเต้นเพอเวอร์ <laughs> ฉันนี่เขาว่าเสงียมเอาเกี่ยวสาวจังน้อยลาเฮา เอาเด้อจะฟังเด้อไทยภาษาเราแรมแดงแดงโอ้ฟังเด้อไทยภาษาเราแรมแดงแดงมาก็แพงกาหลายบาบาทพอหน่วยนอมาพอแก้วมาพอแก้วกลางแก้วเวที่เห็นมาในรวงใส่จะไข่ขอร้องเกี่ยวเกี่ยวทางขอเห็นการเกี่ยวทานเตอนางเอ่ยวาสนาพินนี่บ่เคยสั่งกันหลังปังเมื่อขังเขาก่อนเคยพบปังเราไปขังเขาก่อนเคยพบเคยได้นางนี่ประสูพีนกันละแต่ข้าวปางกี่ตกมาในข้าวนี่บุญไหลสายตน สวยเด่นละจะได้เป็นนานวลหอมหัวละยั่วยวนชวนมองหอมหัวละยั่วยวนชวนมองหอมจริงๆน้องมาบอกละชื่นใจยังพบไม่ละจะเพียงไม่เคยนวลเอ๋ยพี่ไม่เคยรักใคร ฝากหลักก็ฝากหลักได้มาไม่ผิวนวลมาฝ่ายผู้ชายไล่ใจไล่ ใจไล่ผู้ชายไล่ใจไล่ไทยเฮานี่มีงามมีหลายส่วนไทยเฮานี่งามมีหลายส่วนเด้อนางเอกนวลนวลจังอยากจะลองเกี่ยวเกี่ยวก่อนหรือครูสอนมีอยู่เคียงกายพี่ใช่ไหมนั่นมาจองผู้เธอมีแล้วแนวคุณกูไผ่ไผ่ก็จะแกงแพงแพงพารามต่างเดียวเหนียวใส รักใครก็เป็นอะไรจางวันตามีคือหรือยังหากว่ายังรับพี่ขอจับจองขอเป็นแฟนน้องรับประคองผู้ตาย แบ่งได้น้องเลยอย่าสักนิด ขอชิดไม่เว้นแต่ละวันไม่เคยนี่มาพากจากกันรักด้วยในลำสายสะบันไม่ไหว ไม่ไหวเพราะหมายเหมือนหนอพทองนางเนี่ยนายเดินนางเอ๋ยไปใช้ข้าลาดเปี่ยไปเคียงนองผู้ตายชายเงียมเบยคงสบายอันเกี่ยวแน่เป็นหนังหรือหากสั่งไม่ใช่รำจำใจผาง่ายดีก็ไม่ใช่คงเก๋นางลำบ่จะซอง จับจองเด้อนางเอ๋ยกับบ่มองลำถิ่นใจเกดอกตระกูลบ่ส่งทางแม่นน้องผู้บดุดดังห้องเอินบัดนางเดินงวยนายผ่านใจไข่มงคือดังห้องลงเลกระแสสิ่งกลางแจงเออนางเอ๋ยผู้ที่แย่งมึงเลยลืมนายอย่างเดิมขั้นสี่เอิญยานจะเบินบินหนีมีเด้อน้องมีก็จะให้คอไงไปซองนางจ๋าข้างนางน้องมาบีบแลมาเบิ่งแน่ท่านแลมองเบิ่งแลมาคือแผ่นหงโอ้ยคงยงคงจ๋าลอยลมคงอกตรงไม่เคยชมหงทองยิ่งมองก็ยิ่งคิดติดกัน ยิ่งมองก็ยิ่งคิดติดใจใครหนอใครจะได้ชมมงเอ้ยขอเอ้ยถามดูราคาแต่ไม่จำไม่หงทองตัวนี้ช่วยบอกราคาพิธี ช่วยบอกว่าพี่ตีพี่จะจอระดิไปขายเรือนขายนาราคาหน่อยเวลาขายจากสั่งราคาหน่อยเวลาขายจากสั่งว่าพี่ยางก็มาจะไข่หนมใส่นางบอกพี่บักหลังเพียเงินพ่อเอาเรือนหอแม่นจากหลังให้ว่ามามึงดูเจ้าหรือก็เสเมาน้ำสู่แฟนหลังบอกก็เอาบ่เอาก็ให้ว่าวันนี้อย่าไกล อ้าว บ่เห็นลำนี่ก็มีหลายแม่หลายขัวหลายคนใหญ่ๆขั้นสีไรนี่หมอลำหมอลองหมอลำอยู่ในห้องในประเทศเขตไทยจนสินับบ่ไหวกระเทิงหน่อยเทิงใหญ่ขั้นสีไรแต่หมอลำสำเนียงหมอนั้นมีชื่อเสียงจังว่าสังวาดหมอกันหาฟายาดบ้านโน้นสว่างหมอนั้นดีทางไว้ทางแววกากันแลทั้งมาไหววันโจบแก่พ่อไปทางลำเด็กใส่บันจับโตว่าอีกเขาเลือกเขาชาเถ่าพ่อให้องค์ค้มขวนลำกับเปลี่ยนกระบวนซื้อเสียงด่างเด่นพวกเขาโยนเขาเจงหรือเขาทำตาจนบ่มีคนซ่าแข็งเลาะบ้านไปพอใหญ่สมกาปากใหญ่บ้านอ่อนว่าปีหมอนละลำดีเม็ดหนักเจ้าสั่งมาหอดพอใหญ่แค่เป็นลำเป็นตะแสบตะนัว แต่แก่ปากน้ำ ครับว่า ตั้งฟังกันครับโอ้ยขากหลายพอใหญ่แค่ ซูโลแจมนองซูโล แก้มจุบูจุยบุยแก้มที่มูกจุยแต่น้อยพอเป็นนาอยากบายใหญ่ขึ้นมาโกขาเจ้ากะสีกลมกลมนมเจ้ากะสีพองพองหนังทองเจ้ากะสีพันพันเกณฑ์บ่ลำบ่จากลำสูงต่อกี่โลงต่างบุย บ่ลำเด็กหน่อยสุมือนี่ เท่าห้าน แต่มันลำสกปรกว่าสั่น บายพยเขียนแต่นึงละตายแล้วล่ะ อันสูจะมาว่ากูลำสกปรก คันมันสกปรกสูก็จะสี่กัน ก็เพราะมันไม่สกปรกเราสูสี่กันจุมือนี่มันว่า โอ้ยว่าเราก็เดี๋ยวว่าไปเขียนเอาเจ้าได้ก็ให้เราไปดีที่สุดไปแล้วเอาเดินดงลงมา บัดนี้ พญาเสริมเราอยากฟังว่าเมียหลายเหตุจังไดว่าเพิ่นเมียหลายนี่ เดี๋ยวนี้มัน เป็นตานายอยู่ดิพวกแม่นี่ขันมันขาดขาดบ่ได้ดิพอพญาเสริม อันหมอลำสังวันพวกผู้นี้เขาว่าโอ้ยว่าบุญความเกินยากผมอยากได้เมียชมพะนะว่าบุญความเกินยากอยากได้ลูกได้เมียเจ้าผู้จังไดเนาะว่าสั่นหมอลำสังวันว่าคันเอาขาวทูๆหน้าบูดบูโยเบิ่งเบิ่งเขียดเบิ่งดูหน้าตูนโมโยคันเอาเมียเจ้าสู้เล่นเบาเกินไปคันเขาลงเฮือนไปจอบเล่นเต็มเบานั่นก็บ่ได้เอาน้ำเวียกน้ำงานกันเอาเมียแม่ม่านสั่งมันทองไข่บ่ทำนั่นทองไข่สากสู่สากสายไปใส่มากก็จะตายทองเห้าก็ตายให้ก็ทองไปเสริม <laughs> เอาจังได
จังซี่ละไป บ่ต้องเอาดอกเมียนะมันมันเดี๋ยวมันจะของแต่สองคนเนี่ยคอยว่าเดี๋ยวเดียวเนี่ย มันบ่แม่นล่ออย่างนี้ล่อเผา เบิ่งมาเจ้าเนี่ย คันคันเว้าตามหลักการมันว่าใจเล่าสู่แต่หัวงูเล่าอ่อน
บ่แม่นบ่แม่นว่าข่อยอยากได้เมียดอกข่อยอยากเบิ่ง ข่อยจื้อบ่ได้จะมันเป็นหน้าจังได๋หีน่ะข่อยลืมแล้ว ได้ยินแต่เขาว่ามันเอาทั้งแหลมอื่นเทิงมันแม่นบ่เด้อ
มันก็จะเป็นตัวมันหลายกระดอกกระเดียแต่ว่าเดี๋ยวนี้เบาหวานกินหมดแล้วจังว่าเพิ่นว่าใจเราสู่แต่หัวงูเราอ่อนน่ะล่ะซุ่มหมู่นี่น่ะหมู่เจ้าบ่ต้องเว้าดอกแต่เบาหวานกินก็บ่ขึ้นบ่แห้งแล้ว
ว่าหัวงูอ่อนว่าติ มาเบิ่งในแม่
นกแต่แต่บินความปลายเป้า ของผู้เฒ่าสิบมือก็บ่แข็ง มือสิบเอ็ดบ่ต้องห่วง
เมื่อเมื่อเมื่อสิบเอ็ดแล้วมึงลาบาดเนี่ย
เจ้าจำได้บ่ มาล่างบุญกองอ่ะแล้วว่าเจ้าจักมาล่างบุญกองบ่ <laughs> มาล่างเหี่ยวออกแล้วเอ็นเจ้าบ่แข็งเจ้าบ่จำไม่ตีโอ้ยเดี๋ยวบางมื้อเจ้านี่ซ้ำนี่แต่ แต่ไปเหี่ยวซื่อๆก็ยังอันหลงหู้มองออกใส่ส่งเจ้าของอยู่ยังสิอยากได้เมียอยู่พักกันล่อเผาโลดคอยบอก เอาเงาเอาล่อง
มันบ่แม่นเด้ ผู้เฒ่าก็เฮ็ดไปตามผู้เฒ่าละจังหวะไปจังหวะมัน มันจะไปดูถูกกันบ่ได้โอ้ <laughs> คันรู้จังซี่กูเอาผัวเฒ่าตะโดนแล้วปฏิว่าดิคันเอาผัวเฒ่านี่เพิ่นยังว่ามีดีอยู่หลายอย่าง ได้กินข้าวแล้วก็ว่าบ่ได้กิน ได้นอนแล้วก็ว่าบ่ได้นอน ได้แล้วก็ว่าได้ บ่ทันโดนเอาอีกเพราะว่าเจ้าของลืมดิว่าบ่ทันได้ดิ <laughs> ไม่ไม่ใช่ สิเสียใจผู้เฒ่าโอ้ยหูจักจอจังสิบ่ตะได้ว่า
เขาว่าเลี้ยงสร้างเถ่าขายง่าได้กินกาแม่นบ่ บัดหาเลี้ยงหมู่เจ้าเถ่าง่าเจ้าอยู่ใสก็ว่ามันเหี่ยวมาเถอะแต่ง่าก็ได้
ถึงพี่แก่พี่ยังแน่นะนวลนางต่อให้ช้างร้อยตัวพี่ก็ยังไม่กลัวมัน พี่ยังละไม่แก่หรอกน้องรับรองว่ายังหนุ่มอีกนานถึงฟันจะหักถึงหนังจะเหี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นเรื่องของมัน อย่าเพิ่งนึกว่าพี่แก่ เหลียวแลพี่บังเถิดแจ่มจันทร์มะพร้าวห้าวที่เขาเอามาขูดอีกมะนาวมากรูดน้องเห็นบางไหมนั้นมะพร้าวห้าวยิ่งแก่ยิ่งมันพี่เขาบอกแจ่มจันทร์ว่าพี่ยังไม่แก่หรอกน้องเอ้ย <laughs> แมนว่าสมมติ <laughs> นักร้องดังดังเสียงดังฟังดี เอา <laughs> บัดนี้ <laughs> พ่อผู้เฒ่าเขาลูกหลานก็บอกขอยเศร้าอยู่เด้เศร้าอีพอเจ้า มันพอเศร้าแล้วก็ว่าจากเศร้าหั่นล่ะแต่ว่าก็เห็นหมู่ว่ามันก็คืดอ่อนซ่อนคืดพอแต่สมัยเขาเป็นนมสมัยเขาเป็นนมพอว่าจะให้พอเศร้าเถอะมันเลี่ยนยากดิมันบ่ขึ้นเรียนลำเสมอนี่เสมอนี่ เด็กน้อยร้องเพลงอย่างนั้นเดินบ้านก็ไปจื้อเอาดิ ลูกบักนั่นร้องจังไดผู้นี้ไปจื้อน้ำเขาจังมาแรกขึ้นมาทั้งหันเอาคนจังหน่อยแม่มันร้องแม่ เปื่อยไข่นี่พอเอ้ย ชั่วเสียได้จนปากฟ้า <laughs> สมัยมันหากินตั้งเล็กน้อยน้ำเดินบ้านนี่เลยนี่ เขาจะเขาร้องน้ำทางแซ่สายกระเจียวแล้วก็มาลองได้เงินผู้เฒ่าก็แถมพร <laughs> บัดนี้เล็กน้อยก็บอกให้เศร้าดอกแต่ว่ามันเศร้าบ่ได้เพราะมันมักไม่ใหญ่เว้าพื้นล้ำนี่มักหลายกว่าหมู่มักแต่นอนอยู่อูเป็นท่ารากานับแต่เกิดขึ้นมาหมดมักล้ำเมาโลดมักกะมักหลายโพดถือบาล้ำล้ำมักกว่าเงินกว่าคำกว่าแหวนกว่าสร้อยหมู่เพิ่นเป็นนายห้อยขายสิ่งขายของหมู่เพิ่นในขายทองขายแพร่ขายผ้าหมู่เพิ่นเป็นนายจ้านายร้อยนายพันผู้จึงหนึ่งเป็นกำนันเป็นครูเด็กน้อยตัวของข่อยเนี่ยยังบ่มาการล้ำเพิ่นบวชไปหาเรียนนักธรรมวีในธรรมะพากันไปเทศโจทย์เทศเสียงไผได้หลายสำเนียงด้วยหลายกายหมู่ซั่น ข่อยแล้วว่ามาคือล้ำ บวชเข้าไปก็เรียนแต่ก่อนล้ำย่ำเมื่อสันจังหันมือหนึ่งแม่ออกแม่เต้าพ่อตั้งแต่สันเข่าหลวงพ่อเลยยะถา ยะถาวลิวะหาปุลาปาลิบัดบ่ฮอดชับพี่เพิ่นก็เลยยีคิวใส่ข่อย สับพี่ว่าซั่นว่าเออ ข่อยก็ คืนบ่ออกไปกำลังทองก่อนล่ำก่อนสิลูกนะข่อยก็ยกมือขึ้นป้อป่าเอาพี่ไหมน้องรักแม่ออกหัวงางากใหญ่แตกเป็นสายเพิ่นอาจารย์จากการก็ไล่ซึกความบาดพอซึกแล้วก็ฟาดอันละไปหาเที่ยวเรียนลำเว้าพื้นลำมักไหลกว่าเขาสี่ลำหอดจนเฒ่าจนแก่จนตายบัดที่ตายสิลำลาลำสั่ง ข้าเจ้าโชมค่อยขึ้นมาเนี่ยค่อยตายแล้วสิมันล่างหน้าล่างตาอาบน้ำค่อยยังสิลุกขึ้นนางว่าโอ้ละน้อลาดักแดงเอ้ยพี่น้องเอ้ยลาดักแดงสายข้อหลานเหลนลูกเต้าขั้นเพิ่นหามค่อยบ่เนี่ยฮอดมือสันวันดีหรือบ่ดีกะสร้างหามมูอยู่อยู่เขาเราไปชมนกชมหนูไปชมไม่ในภูชมเครือชมดอกไปฮอดโคกผีปลาหลอกกะหามบ่อมกองฟ้อนสันตัวหมอประยุนกับสิลำในดอดอยู่กลางโคกปลาหลอกสันแล้ว ลำอยู่บนนี้จนมาทอดไฟใหม่ไฟเผาอ่ะ เมื่อไฟเผาไฟสุมบึมบึมนั่นสิลำอยู่ในของฟ้อนอยู่ดิ ว้า ย ตายแล้วก็สิล่ำอยู่ดิล่ำอยู่ในกองฟ้อนก็สิว่าโอ้ยเดือนสามคอยลมไม่พอยอยากกินปันเข่าจี ทานดีๆจังสิอยากลองปันจีเบิงเด เห็นทานไฟจึงเผาถูกความคือจะกี้เขา แต่ช่วงว่าเจ้าไปส่งสการข่อยเจ้าที่วางไหน ข่อยล้ำอยู่ในกองฟ้อนนี่ เจ้าสิ สิเตยใส่ นี่คันมันตายแล้วคันเผาข่อยจูสุมข่อยแล้วเป็นผีหลอกนี่บัดนี่ล้มผัดมากุนกุนมือไดอ่อนซ่อนหมอประยุนกะสิล้ำในดอนกลางโคกผีปลาหลอกสิล้ำเจียวล้ำหยอกมูผีคือกันผีแม่ก็มีผีเถิกก็มีผีกระเทยก็มีได้มันบ่ธรรมดาเด้ไปเห็นผีกระเทยจังเจาะเข้ามากันเสียวเฮ้ยหลาย รับเจียวรับหยอกมูผีคือกันสมมาบุญหลายได้ไปเกิดสวรรค์กติไปลำงานในพระอินทร์อีกอยู่สีลำเจียวบวกมูนางสุชาดาสุทุมมานักสนมหาลอยสีลำเจียวลำบอยบายหอยบายนมพวกนี้ เหลือไอ้ท่านสวรรค์พวกนี้เลย
อันนั้นแล้วไฟมันใหม่หมดแล้วสิมาเกี่ยวจังไหนหอน
ว้าย ไม่ก็ไม่แต่ห่างดิแต่ว่าโตใจมันยังอยู่เสียได้เลยเวียนย่านนะไปเกิดสวรรค์ไปเป็นเทวบุตรเทวดาก็จะไปรับงานพระอินทร์อีกอยู่สี่รับเกี่ยวพวกหมู่หมู่ผีคือการ ซุ่มมาสุชาดาสุน้ำทางเจียวเลยเนาะ เออห้าไปเกิดบัดนี้ขันสมมุติว่าพี่น้อง คือทอดมือสันมันดีสิแก่เขาหาหมอลำไปยุ่นกันนะพะนะ ขันย่ามพาสิพันสิสวดมนต์ปกติหาขี้เท่า หาบักเขียบักแจงมาพา มีต้มไข่
อันไปเห็นนางสุสดาก็จะไปเกี่ยวใบหัวใบนมก็คำบอกมันเป็นนกนกกระย่างนะนกกระย่างขาวมันสิมีหมองอยู่ตี
<laughs> ขากระสอต้นหางเลยเว้ยนะ <laughs> สิไปใส่หน้าลานกกระย่างเอ้ยขอไปน้ำแน่พ่อได้แย่วางโกนพี่ขอสู้นจะวางห่างจะ <laughs> เป็นนกกระย่างกับน้ำนกกระย่างเลย เออคันสมมติว่าพี่น้องทำบุญแจกเขาหมอประยุนกับสิมาเหยียบเท่าล่ำให้เห็นห้อยพวกที่คอยจุดเทียนถ้าเบิ้ง ถ้าเบิ้งได้ราศีมาว่าราศีมาเห็นว่าบักเขียสิไม่เลขว่าเป็นสิวาจ้ะเอ้คอยกระสีเฮ็ดให้มันช้ำใจ คอยจะเหยียบปุ๊บ <laughs> ยืนอยู่ทั้งหันแล้วก็จิตเกินเก่งทั้งฟอนทั้งลำถ้าได้ทำกรรมไว้หลายกว่าเหตุสมมุติว่าคอยตายไปตกนรกดิบัด ตายไปตกนรกง้องข้อนี่ก็สิยกข้อโอขึ้นลำตัว มอนลำห้อนเพียงนี้ก็ลอย บัดทางมือก็สิค้ำของสาวในหมอ วาย วายนี่มัน แต่ว่าหีในนรกนี่แหลมขึ้นทั้งทั้ง <laughs> ส้มท่านธรรมดาแหลมลงไปพุ่นบัดนี้มันแหลมขึ้นมา ปีน <laughs> โอ้ย นี่แหละเสียน้ำจับน้ำหยอดสาวในเวจีถ้าพี่น้องยินดีทำบุญแจกเขายังเสียมาอย่าเท่ากล้ำให้เห็นห้อยแต่ว่ากันสมมติได้เป็นเปรตเดบันนี่เป็นเปรตก็จะไปอยู่น้ำต้นโพต้นให้อยู่กลางวัดกลางว่าเห็นไม่ออกมาจังหันกับลำเจียวลำบอยโอ้ ยไหล เจียวคักๆแล้วจังสิคอยใบห้อยใบนมสัตว์เป็นพี่เพียรดิ เจ้าไปเลยเนาะ เอาบ่เป็นไรกัน มันพ่ออกพ่อใจ ตายก็บ่เสียดายดิเพราะว่ามันที่มีหมู่ขึ้นในพอใหญ่เสริมไม่ฉะนั้นใกล้สิตายต้องท่องไว้เพราะว่าความตายกับความเกิดเป็นของคู่กันเฮาก็เฒ่ามาแล้วเพิ่นว่าเฒ่าชราแก่ชราหมอลำประยุนกับลูกยากนางยากมันก็ธรรมดาเว้ย มันเป็นธรรมดาพระเพิ่นว่าเพิ่นว่าถึงข่าวแก่ เจ็บตายวายสังขาร ใกล้สิร่มสิตายมาเราเป็นผู้ใดเนาะคือหาผู้ที่มาใส่นี่แต่ตะกี้แค่บอกกันว่าบ่มื้อนี้มาตายแทนได้บ่นอมารับแทนได้บ่นอบ่นะว่ามีฉะนั้นมาขอไปขอมันแทนกันบ่ได้เอาเจ็ดเฮาละ เอาลงลงเฮาลง พวกหมอลำจะได้นมๆก็จะมาลำแล้ว เอาให้น่ะลงนี่ละว่าสั่งน่ะก็เดินโด่งดันพา นั่นเด้อละกะไปโยงยางวางมันสูงดัวมีละบ่ไม่มันขัวก็หากันเกี่ยวกายเด่นนั่นนั่งเด้อเด้อนั่งเอ้ยละไม่ไก่ไก่เกี่ยวไปกุมเกียงกอดกันจังวันไหลสังสันเดระดาษไพ่หนาพลันนาดูกกมือตนตามตูนจังว่าตูนตามตูนตูนดอกกระดันดูมีเด้อน้องสากุกนานกหมูเอื้องแจมเบืองเอื้องแจมเบืองโอ้ยโอ้ยยินนี่กว่าทีนกว่าทบาบางดูแด ไปย้อนมาได้ เอาให้หน้าน้องเราไม่แกงกันก็ไปกอดกันละพังเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาคอยย้อยข้างกินกวยกันแค่ก็ไปขันคอยควยขีนอินคันเน้นดอกไม้นกกระใส่น้ำสาบกันกาบินน้ำปีปีไฟไปไม่ซักนี่ก็ได้ไปได้ย่อย่อยมสมเบอร์มานั่นเดละนันเดอนั่นเดอ นั่นเด็กนั่นเดอนั่นเดินเดอลุงเอ้ยนั่นแต่ก็ตูมโดมเปิ้นโหลจังสันลันเดอน้องสมเบอร์วาน เอาที่ละตอนเอาเอา ไอ้ทางที่มาพูดไอ้เอาไปพูดแปะแปะปากมีสังการมันจงแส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 งแต่เองบอกตา ว่าแต่กระปุก ไปทำทองแท้จริงนี่กับพระปุ่นอาเลียนตามกินใช่เขานี่การเขาแค่ไปเพื่อเชิงแค่หันอันแค่สันแค่ยาวอันแค่เขาแค่แดงจริงทำเพื่อละพี่เพื่อเท่ากับคนอันไปอันละพอพ่อลังจันทร์ก็ไม่ตาพันลันอาหมูไม่มีแต่แบบนั้น เป็นไงหมอลำกินจะพ้น จะได้มาจะใส่ในคือผู้งามเถอะ อ่า หมอลำผู้งามปานนี้ก็มีอยู่เลย ซื้อทางได้ละ
สังวานเป็นดวงชัยเลิศค่ะ
ว่าได้ยินมาหลานไม่ใช่สวงกันบ่ โอ้ยว่าผู้งามคือมีในสวงหาเลย งามจังสิตั้งแต่น้อยแม่เจ้าหักเจ้าผ่อนคือสิบ่ขาดหลัง แม่เจ้าฟันแปลกคือสิบ่ขาดหน้าเป็นสาวมาเบิงบ่ได้ก็ได้สวนพุ่นจะสวนเบิกดีคือสิเปเจ้าเป็นเอ นั่นนะเออ เออ เออ เอาให้ตาดังเราได้ดีแน่เลยเดี๋ยวเชิญพบกันงานหมุนล่างอะไรกันลองเจ้าผัดมาห้องเที่ยวเจ้าไม่น่าจะเล็กกันเองแต่ไปสั่งห้องตรงไว้โตนางแต่ก็เราเจอตั้งแต่เรื่องหลังมาละได้ทั้งคนเขาเขาฟังน้ำบัดนี้ที่บุญลำเราจะติดมาตั้งฟังเบิ่งเอากันวันนี้เป็นวันงานแต่งบุญพ้นคำอาฟังก่อนลำเที่ยวกันมาเรียนก่อนอันผู้มาละท่านทำสันสันเท เอาให้ดังก่อนนั้นผู้รัดรัดดิ่งดิ่งความเรียงเจงครับตาฟังเอ้ยคุณขาดไปกันแน่ลนทำให้วงคนเท่ากับหัวนอนไก่เซนตัวไปนอนแต่ขึ้นละกันเจ้าหลังมา เอาให้ดังแต่งตัวเริ่มนั่นแล้วก็ฟังบนฟังเบ็ดเด็กเต่ามาสงพันเต่าฉันเอาตาดังแล้วก็แค้นความกับปากกาดำมันมวนดึกอะไรแห่งเจ้าเจ้าน้ำพันเอาพ่อไปแค้นแล้วก็เจ้าเลยเอาสุสานถึงเสียงแค้นหัวที่ไว้ร้องไล่จูบเอาลันพ่อเข้านี่ลูกว่างไปก็มาไล่ พอไปพันนี่บ่ตายใส่หน้าตะวันลำดวนไปก่อน ต่อนั่น อ่า